คุณผู้ชมคะประเทศไทยเรียกได้ว่ามีนักวิจัยที่มีผลงานดีเด่นและยอดเยี่ยมมากมายนะคะ ล่าสุดค่ะทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ก็เตรียมที่จะมอบรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดล จงเจตเมธีวิทย์ค่ะ เพื่อเป็นการยกย่องนะคะ แล้วก็สนับสนุนนักวิจัยไทย ที่สามารถสร้างสรรค์ผลงานให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้ค่ะ
มหาวิทยาลัยมหิดลชูวงการวิจัยไทยเปิดตัวรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลจงเจตเมธีวิชญ์เฟ้นหานักวิจัยคุณภาพร่วมขับเคลื่อนผลกระทบเชิงบวกสู่สังคมพร้อมมอบรางวัลสนับสนุนสูงสุด 5 ล้านบาท เน้นงานวิจัยใน 3 สาขาหลัก ได้แก่วิทยาศาสตร์สุขภาพ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และศิลปะ
โดยที่รางวัลนี้จะมี 2 ระดับ คือระดับดีเด่นซึ่งไม่จำกัดอายุ ซึ่งก็อาจจะเป็นนักวิจัยที่มีผลงานมายาวนานตลอดชีวิตของเขา กับอีกรางวัลหนึ่งเป็นรางวัลที่ให้กับ นักวิจัยที่ยังเป็นถือว่ายังเป็นรุ่นใหม่อยู่ คืออายุต้องไม่เกิน 45 ปีบริบูรณ์ในวันที่ได้รับการตัดสินนะฮะ